ที่เน้นชั่วโมงอย่างปัญญาก็ใส่ใจเลยไปเนาะเพราะว่าอาจจะมองว่าเป็น
อืม
มันล้าหลังแล้วประมาณเนี้ย
ไปทำไม
อาภาพลแล้วแพลแล้วเคย
ชั่วโมงชั่วโมงก็ย่อยๆนี่ถ้าเนี่ยมันชั่วโมงแบบ
ย้ายแล้วแล้วแต่
อาจจะพอใส่ใจเลยไปแล้วแหละ
มันยุ่งยาก
ถ้าได้ประเด็นมาแล้วอย่างแรกนะที่เราจะทำเนี่ยคือเราเลือกประเด็นมาแล้วเราต้องมาเขียนเป็นต้นไม้ปัญหา คือเราจะเห็นถึงชัดเจนว่าเราสาเหตุมันเกิดจากอะไรปัญหาที่เราทำเนี่ยแล้วก็ผลกระทบแล้วก็สถานที่เราจะไปทำที่ไหนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเราจะเห็นชัดขึ้นแล้วก็เราจะทำงานวางแผนงานเราได้ดีครับ ปัญหาแรกก็มีเราไม่มีกล้องปรึกษากับพี่อ้ออยากทำข่าวอ่ะแต่เราไม่มีกล้องไม่มีเลยไม่รู้จะทำพี่อ้อว่า
อยากทำ
งั้นเดี๋ยวน้องการและกลุ่มนะเดี๋ยวลองเขียน
เขียนประเด็น
โครงการ
โครงการ
ส่งว่า อยากทำเพราะอะไรหลักการเหตุผลต่างๆนะครับแล้วก็บอกสิ่งที่ขาดอะไรคือแล้วก็เขียนไป
ปกติถ้าทำข่าวพลเมืองเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ของทางตัวเครือข่ายเนี่ยค่ะแต่ว่าของน้องเนี่ยเขียนตัวรายละเอียดเข้ามาใช่ไหมตัวโครงการนะพี่ก็คิดว่าไอ้ตัวกล้องเนี่ยมันน่าจะให้หยิบยืมกันได้อาจจะลองให้ยืมในระยะเวลาหนึ่งที่คิดว่าเราจะทำงานตามแผนงานของเรา
พี่เขาคงจะเห็นถึงความตั้งใจที่อยากจะเป็นนักข่าวของเราอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเป็นความน่ารักของเรา
นั่นแหละ เนี่ยพี่อ้อก็ขึ้นมาถึง พื้นที่เลยก็บอกนี่เอากล้องมาให้นะน้องกันแล้วก็ดีใจโอ้โหใช้โยกันใหญ่เลย
มาลองถ่ายชิ้นก่อนสิ
เนื้อหมดไหม
เปิดหน้ากล้องแล้วยัง
ต้องเปิดหน้ากล้อง
ได้เปิดนั่นเลย
ขอดูหน่อย เคลียร์
อ๋อ
อะไรนักหนา
ช่วยกันดูแลนะก็จะมีกล้องตัวหนึ่งแล้วก็แบตเตอรี่2ก้อน
ที่กันชาร์จอะไรยังไงครับ
เวลาชาร์จก็เอามันไว้ตรงเนี้ย
รู้สึกเขากระตือรือร้นนะฮะ พอได้กล้องจากที่ทางทีวีไทยให้หลังจากเลิกเรียนเนี่ยเห็นเด็กกลุ่มเนี่ยมารวมตัวกันมานั่งเตรียมงานกันบางคืนก็อยู่ถึง 4-5 ทุ่มก็มีจะไม่ค่อยอยู่บ้านจะไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานละ จะมาอยากจะเป็นนักข่าวกันทั้งหมด <laughs> อันนี้เห็นทำงานเวทีก็เห็นแล้วก็ชื่นใจด้วย
บทช่วยกันครับแล้วก็วางแผนกันว่าเราจะมีวิธีการนำเสนอยังไงภายใน3 นาทีนี้
ก็คือปิดรายการ
ปิดรายการได้ก็
ไปลงพื้นที่แล้วก็
จบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
จบแล้วปิดเลยปิดเลย
แล้วก็
เหลือแค่ไปไทยทำชโยละชโยชโยเย้
โนเดลอเซวอเดปอทูอาปรา
คือเราอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้ว่าคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณตาอะไรต่างๆเราก็จะรู้ว่าคนในพื้นที่พอจะทำพิธีให้เราดูอะไรได้บ้าง
แต่ละสถานที่
แล้วก็อยู่ในพื้นที่คือรู้ถึงว่าประมาณน่ะถ้าไปทางเนี้ยเปลืองน้ำมันมาก เอาทางนี้ดีกว่าประมาณนี้เลย
ที่สมัยก่อนนะเขาเชื่อว่าอย่างนี้วิญญาณเราก็จะอยู่ที่เดปอทูน่ะถ้าเขาไปตัดวิญญาณมันจะไม่อยู่ที่เราอ่ะเขาถือนะไม่ไปตัดไม่ได้ถ้าเขาไปตัด เดปอทูต้นนั้นแล้วก็คนนั้นจะต้องเอา ไก่แล้วก็มามัดมือให้เด็ก บางคนถ้าเขาตัดต้นไม้แล้วก็เด็กคนนั้นไม่สบายอ่ะ แม่คิดนะแม่คิดว่าโรคเด็กนะถ้าไปมาที่ต้นไม้หนึ่งต้นแล้วก็เหมือนเรารักษาต้นไม้หนึ่งต้นแล้วก็ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเหมือนกัน
เด็กสมัยก่อนเนี่ยเกิดด้วยหมอตำแย จะมีปัญหาช่วงหนึ่งที่ความเจริญเข้ามาปุ๊บคือไปเกิดที่โรงพยาบาล แล้วก็สะดือตรงนั้นจะเอามาอย่างไร แล้วก็หมอก็ซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองแล้วก็ไม่เข้าใจว่าสะดือ มีประโยชน์กับชนเผ่าของเราอย่างไรแต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้นะแล้วก็ คลอดออกมาแล้วเขาจะเอาสะดือเนี่ยเก็บไว้ให้แม่อยู่
ครับก็ตอนแรกปรึกษาว่าคนจะหาคนท้องสักคนดีไหมที่มาเล่าก็ไปสัมภาษณ์เขาเกี่ยวกับว่าว่าถ้าคลอดลูกแล้วเนี่ยจะทำยังไงกับสะดือลูก
ทำยังไงกับสะดือลูกล่ะคะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดลูกคนนี้คลอดออกมาแล้วก็จะเอาสะดือของลูกไป
ไทยมาเรียบร้อยละเอาไทยแล้วทำไงต่อต้องตัดต่อเอาตายละ <laughs> ไม่มีคอมจะตัดยังไง
คือว่าของว่าเป็นเรื่องเป็นนักข่าวพลเมืองมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับเขา แต่สิ่งที่ยากสำหรับเขาเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือที่จะทำ ถ้าเด็กเขามีอุปกรณ์มีสื่อมีอะไรที่พร้อมอยู่ในมือเนี่ยผมว่า มันก็เป็น แรงจูงใจอันหนึ่งของเด็กที่จะทำงานแล้วก็เป็น ที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนในพื้นที่ได้
ปรึกษากับทางโรงเรียนได้ไหมว่าจะขอใช้ได้ไหมและพ่อกันก็เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาด้วยก็เลย พ่อเดี๋ยวไปคุยกับผอ.ให้หน่อยดีว่าจะขอใช้คอมได้ไหมแล้วพ่อก็ไปคุยแล้วพ่อว่าผอ.เขาว่าได้ผอ.เขาสนับสนุน แต่ว่าเขามีการจำกัดเวลาให้เราด้วยคือจะใช้ได้ตอน4 โมงแต่ไม่เกิน6 โมงก็เป็นปัญหาอีกนะ
สุดแล้วอันนี้比较啥太明
ประมาณหน้าก่อนประมาณหน้าก่อนนี้จะแค่ของเอง อาจจะเลือกต้นไม้จะได้สิ่งอะไรเดินเนี่ยอย่างแรกคืออาจจะหาภาพดูซะแล้ว มาที่ไปชุมชนคนมาที่ศูนย์อำเภอกัลยาณิวัฒนา
จุด
ก็จุด
มาผูกติดไว้กับต้นไม้ต้นนี้ตามความเชื่อที่ปฏิบัติสืบมาของพวกเราชาวปกาเกอะญอ
เขินมากตอนแรกอ่านไปแบบโอเคแล้วอ่านสักสองรอบพอละโอเคฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ประมาณเนี้ยลองลงเสียงจริงๆไงโดนด่าตลอดเลย
ความ ได้มาที่ป่าเดปอทูของเราที่อยู่หลังพื้นที่การก่อสร้างศูนย์ราชการอำเภอกัลยาณิวัฒนาไม่มันอันนี้ไง
ก็บอกแล้วไงว่าให้ซ้อมให้นานหน่อย โอเคโอเคโอเค
เรามั่นใจในตัวเองไง
ใส่
ใส่เลย
ในกระบอกไม้ไผ่
ค่ะเล็กเอ้ยนี่อันนี้แหละอันนี้แหละ
วันหน้าแล้วอ่ะ ภาษาทอนนันเด้ออี
เดี๋ยวไปเต้นหาบ้านนี่
หาตั้งนาน
กำลังเลือกต้นไม้อยู่อะค่ะ
ขึ้นมาแล้วว่า
เอาต้นไม้ที่แบบ อ้วนๆหน่อยค่ะ
เชื่อตาบัว
ติดไว้กับต้นไม้โดยทิ้งไว้7 วัน แล้วใช้ท่อนไม้ขว้างเดปอทูให้ตกลงใต้พื้น หวังก็น่าวะ
เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่ามือใหม่นะคะเพิ่งตัดครั้งแรกก็ตอนไปอบรมที่ปายค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าครั้งแรกและครั้งเดียวอะค่ะก็คือ ยากหน่อยพอแบบแล้วไม่มีใครที่จะบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้ต้องโทรถามพี่เขาตลอดเลยว่าทำไงบ้างประมาณนี้ค่ะ
ถ่ายภาพอะไรเช่นเราซูมอย่างที่พี่เขาบอกเมื่อกี้เราซูมมากเกินเนี่ยโอ้โหพี่ดูแล้วพี่เนี่ยพี่ตาลายเลยนะการอะไรประมาณนี้คือมือสั่นด้วยแล้วก็เทคนิคการถ่ายภาพอะไรเรายังไม่คล่องครับเดี๋ยวเราคิดว่าเราต้องนำไปแก้อยู่ครับ
ตอนแรกนี้รู้สึกดีใจมากเหมือนกับว่า ยกภูเขาออกจากอกเพราะว่าเสร็จไปเหมือนกับว่าเราทำได้ดีที่สุดขนาดนี้เราก็ภูมิใจแล้วอะประมาณนี้